สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้พามารู้จักกับต้นยางนาค่ะ เป็นไม้ยืนต้นของเขตร้อนนะคะ แล้วก็เป็นพืชพื้นเมืองของศรีลังกา แล้วก็หมู่เกาะอันดามันด้วยนะคะ พบได้ทั่วไปค่ะ ในพื้นที่รกร้างว่างเปล่าที่ห่างไกลจากบ้านเรือนผู้คนนะคะ ต้นสูงใหญ่มากเลยค่ะ อันนี้เป็นเมล็ดของมันนะคะ จะมีปีกสองปีกยาวๆ แล้วก็ตัวเมล็ดนี่ก็จะเป็นเหลี่ยมยาวนะคะ รูปทรงสี่เหลี่ยมนะคะ ใช้เพาะได้นะคะ ถ้าต้องการนะคะ มีสรรพคุณทางสมุนไพรค่ะ ทุกคนเป็นยาขับเลือดแล้วก็กินแล้วทำให้เป็นหมันนะคะ เป็นยาสมานแผล เป็นยากล่อมเสมหะค่ะ ก็ลองเก็บกันมาทานดูนะคะ ถ้าไปเจอที่ไหนนะคะ แต่คงไม่เจอง่ายๆหรอกค่ะ หายากค่ะ เป็นต้นไม้หายากนะคะ เวลาของเราวันนี้ก็หมดลงแล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ